อืม โหนเจ้านักบุญทนคนอื่นตอนนี้ก็พวกนักแสดงอะไรต่างๆที่รับบริจาค ก็แฉกันไปแฉกันมากรณีเสียโป้กรณีคุณสันธนะ แฉนักแสดงอันนั้นก็ ผมว่าดีนะเอามาแฉมาอะไรต่างๆจะได้รู้นะครับว่าไอการรับบริจาค นะเอาสถาบันบังหน้าเอาการปกป้องสถาบันบังหน้าเนี่ยมีการเอาเงินไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวไหมมีการเอาเงินเข้าบัญชีส่วนตัวไหมอันนี้เป็นเรื่องดีนะ ผมว่าดีนะครับที่ พี่ต่อหรือรองสันธนะเนี่ยออกออกมาแฉมาอะไรเนี่ยดีนะครับจะได้รู้ความจริงนะครับว่าทุกวันนี้ที่อ้างเจ้าอ้างอะไรต่างๆเนี่ยมีการอ้างเจ้า ไปรับบริจาคเอาเงินเข้าส่วนตัวไหมผมว่าช่วยกันแฉดีนะ ส่วนจะเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จในผมคงไม่กล้ารับรองแต่ผมว่าดีนะ นะที่คุณสันธนะเขาไปแฉเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี นะครับอืมนะครับ อืมเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ อืม อืมนะครับเป็นนะแฉเยอะๆครับเพราะว่าทุกวันนี้ทั้งทนายความทั้งคนดังทางโซเชียลดารานักร้องเปิดรับบริจาคกันเยอะแยะ นะบางคนก็อ้างสถาบันบางคนก็อ้างอ้างนู่นอ้างนี่อ้างเด็กอ้างอะไรต่างๆมากมาย นะครับนะก็ควรจะมีการร้องเรียนมีการตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดีครับ นะดีมากครับ นะเอ่อเสียโป้กับ สันธนะมาแฉ เรื่องเงินสองล้านเสื้อชมพู นะเอ่อเกี่ยวกับศิริราชหรือไม่อย่างไรเป็นเรื่องที่ดีครับแฉเลยครับ แฉเยอะๆนะเออนะ จะได้รู้ความจริง บางคนถามว่าเอ๊ะ ดารานักแสดงนักบุญทุนคนอื่นเขาจะฟ้องสันธนะจริงไหม ก็ถ้าสันธนะเขาร้องตามความเป็นจริงมันก็ไม่มีความผิดอะไร จะไปฟ้องร้องอะไรเขานะเขาเป็นห่วงเป็นใยประเทศชาติเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยประชาชน <coughs> เป็นห่วงเป็นใยสถาบัน นะครับบางคนก็เอาชื่อสถาบันมาหากินอะไรต่างๆนะดีครับ <coughs> การตรวจสอบเป็นเรื่องดี ไม่ต้องกลัวแล้วครับ นะถ้าเราตรวจสอบด้วย ด้วยความสุจริตเนี่ยไม่ต้องกลัวครับนะเพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบกันเต็มที่เลยก็ฝาก คุณสันธนะนะ นะครับตรวจสอบเต็มที่เลย นะตรวจสอบไปเลยครับไม่ต้องกลัว นะถ้าเป็นเรื่องจริงก็เอาให้หนักอืม อืมโอนเข้าบัญชีตัวเองหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะครับ ถ้ามีการโอนเงินบริจาคเข้าบัญชีตัวเองส่วนใหญ่มันก็ส่อในทางทุจริตอ่ะ เรารับบริจาคเนี่ยเราเอาเข้าบัญชีตัวเองเราก็มีโอกาสที่จะเป็นไง นะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวที่ผ่านมาก็มีแล้วเนี่ยคนดังอ่ะ โอนเข้าบัญชีตัวเองนะกรณีไฟป่าไฟป่า นะสุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องอะไรมีปัญหากันไปไม่ได้เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ นะเข้าตำรา นักบุญทุนคนอื่นพวกรับบริจาคเยอะ พอดังขึ้นหน่อยก็รับบริจาคดังก็รับบริจาค เริ่มทำมาหากินกันเป็นแถวอะนะหลายคนเยอะแยะฮะรับบริจาคฮะ แล้วเสร็จแล้วก็เป็นไงไม่ไม่ชัดเจนไม่เปิดเผยไม่รู้เอาเงินไปทำอะไรเป็นช่องทางทำมาหากินของพวกคนดังทั้งหลาย นะซึ่งผมนี่ไม่เอาด้วยเลย นะจะมารับบริจาคเอาเงินเข้าบัญชีตัวเองผมไม่เอาแล้วผมถือว่าเป็นความหน้าด้าน นะครับแล้วก็เป็นช่องทางในการที่จะทุจริต กับเงินประชาชน อืม สุดท้ายก็จะจบนะฮะถ้าใครไป นะรับบริจาคเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง นะครับนะสุดท้ายก็จะติดคุกติดตาราง นะครับ อ่า อืมอืมนะครับ สงสารประเทศไทย อืม กนก กนกกับเจ๊ปอง ได้ช่องลงหรือยังยังครับได้ข่าวมานะช่องนิวสิบแปดก็ยังตกลงซื้อขายกันไม่เลิกนะ แปดล้านเนี่ยทางเจ้าของช่องก็ยังไม่เอา นะครับก็ต้องอาจจะต้องขึ้นราคงราคาเพิ่มหรือเปล่า นะสรุปแล้วเจ๊ปองกับกนกก็ยังไม่มีที่ลงนะ อืม อย่าไปสนข่าวลุงพลมากอืมนะครับนะ อืม อัยการบิดเบือนคดีโดนลงโทษหรือยังคดีไหนนะ อัยการตอนนี้ก็มีอัยการที่ภูเก็ตยังไงที่โดนหาว่าเรียกเงินสิบลงสิบล้านอ่ะ อันนั้นก็มีคลิปส่งคลิปเสียงระหว่างสอบสวนนะผิดถูกยังไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้อัยการก็ถูกดำเนินคดีโดนกล่าวหาเรื่องวิ่งเต้นอยู่เหมือนกันนะทนายก็มีอัยการก็มี นะฮะทั้งตำรวจทั้งทนายทั้งอัยการมีหมดนะฮะ นะครับก็ถูกดำเนินคดีใครทำชั่วก็รับกรรมไป จริงไหมครับพี่น้องครับ อืม นะคนดูทั้ง Facebook YouTube ก็เท่าๆกันนะครับ YouTube ก็เท่าไหร่อ่ะ สามพันสามร้อย Facebook ก็ สามพันห้าร้อย ก็ หกเจ็ดพัน คนครับยังเยอะเหมือนเดิมครับ อืม เงินบริจาครัฐบาลบอกเป็นน้ำใจของประชาชนงบที่บอกมีเยอะคงต้องรอขั้นตอน การเบิกจ่ายพอดีน้ำลด อืมนะครับอันนี้ก็ความเห็นชาวบ้านนะอืม อืม นะครับอืม เออ นะครับใครมีอะไรอยากถามก็ถามมานะ ชอบข่าวการเมืองหน้าม้าขาประจำโควิดระบาดตามชายแดน เพราะตชดมาอยู่ป่าคอนกรีตหมดไม่มีคนดูแลชายแดนอันนี้ความเห็นของพี่น้องประชาชนนะ ก็ ใช้ตู้คอนเทนเนอร์แทนแล้วกันนะครับตชดให้กลับไปอยู่บ้าน อืมนักกฎหมายสไตล์ตำรวจอะไรเนี่ยชอบอาจารย์ตอนออกรายการกับวัชระเพชรทองทางช่องไทย พี บี เอส ก็ขอบคุณมากครับ อ่าขอบพระคุณนะครับนักกฎหมายที่ตามนะผมก็พูดตรงไปตรงมานะ อืมมีอะไรถามมานะ กกต.ไม่ดูแลให้มีการหาเสียงโดยเสรีเท่าเทียมกันปล่อยให้มีการออกมาด่าทอผู้สมัครอ่าใช่ครับ กกต.ต้องดูนะฮะคนมาด่าทอธนาธรทุกวันก็น่าจะจับกุมนะแจ้งตำรวจจับ เสียงดังฟังชัดอยู่นะอืมแล้วทำไมทิ้งลุงพลไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามหมอปลาน้ำฟ้าใครทิ้งใครอ่าก็ว่ากันไปยังมีคนมาถามเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ ตามปารีณาหน่อยปารีณาก็คดียังไม่คืบหน้านะ นะครับคดีปารีณาถูกกล่าวหาบุกรุกที่ป่าสงวน ก็ยังไม่ถึงศาลนะครับนะก็ช่วยกันตามครับ คดีปารีณานะ กลัวคดีเอ๋ปารีณาจะขาดอายุความ นะครับก็ฝากให้ตำรวจเร่งหน่อยนะครับ อืม ข่าวตำรวจใส่กุญแจมือนักศึกษาเป็นอย่างไรบ้างไม่ได้ตามเลย นะความจริงก็ไม่ควรจะใส่กุญแจมือนักศึกษานะถ้าไม่ได้มีพฤติการหลบหนีเนี่ยก็ไม่ควรใส่เครื่องพันธนาการกฎหมายก็เขียนไว้ชัดถ้าการใส่กุญแจมือเนี่ยเกิน เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุก็อาจจะมีความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ด อืม อืมปารีณาไปยื่นหนังสือ ยู เอ็น ทำไมไม่อายฝรั่งเขาบ้างครับอืมเอาว่าไป อืมอยากให้อาจารย์เดชาพูดถึงกฎหมายควบรวมกิจการค้าปลีกกฎหมายแข่งขันทางการค้าคือกฎหมาย แข่งขันทางการค้าในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพครับ นะครับ นะ ไม่สามารถทำอะไรมหาเศรษฐีได้ นะมีไว้ก็เท่านั้นนะไม่เกิดประโยชน์อะไร นะครับเพราะฉะนั้นก็ มันต้องปรับปรุงแก้ไขกฎหมายใหม่เพราะทุกวันกฎหมายมันไม่มีประสิทธิภาพไม่เหมือนอเมริกา ใครจะผูกขาดเนี่ยตอนนี้อย่าง Facebook ก็โดนฟ้องนะ นะไปซื้อ WhatsApp ไปซื้อ Instagram อะไรโดนฟ้องแต่เมืองไทยไม่มีการฟ้องมหาเศรษฐี ยิ่งรวยยิ่งไม่มีโอกาสถูกฟ้องเลยเอาง่ายๆจบ นะครับอืมง่ายๆ อาจารย์หัวเราะให้ฟังหน่อย <laughs> เอาสั้นๆแล้วกันนะ อืม เทพเทือกสุบรรณ ไปช่วยน้ำท่วมบ้างหรือไม่เห็นเงียบเลยนะนะครับ ข่าวตำรวจเก็บสวยแรงงานต่างด้าวอ๋อเห็นมีคลิปนี่ ก็หวังว่าตำรวจคงจะดำเนินคดีตำรวจด้วยกันนะ นะเก็บสวยแรงงานต่างด้าวเนี่ยอ่านะ ผมเคยทำคดีสวยแรงงานต่างด้าวที่แม่สอดศาลจำคุกไปคนละห้าปี นะครับติดคุกอยู่ตำรวจนะตั้งแต่ระดับสารวัตรเรื่อยมา อืม ลอตเตอรี่แพงแก้ไม่ได้แล้วครับ นะลอตเตอรี่แพงไม่มีทางแก้ได้เพราะอะไรเพราะมันแพงตั้งแต่หยี่ปั๊วมาแล้ว นะครับซื้อมาก็เกินแปดสิบมันจะไปขายแปดสิบได้ไง ศาลอยู่ไกลมากเลยหรือคดีของเอ๋ ปารีณาถึงไปไม่ถึง ศาลอยู่ไม่ไกลแล้วครับ แต่ว่าเขามีวิธีการทำให้คดีมันไปถึงศาลช้าได้เช่นขอเอกสิทธิ์สสอะไรต่างนะ บ่อนพระรามสามทำไมเงียบมันจะไม่เงียบได้ยังไงนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องเปิดต่อมันก็ต้องส่งสวยส่งอะไรต่อเหมือนเดิมบ่อนการพนันในประเทศไทยไม่สามารถแก้ไขได้เพราะมันเป็นแหล่งเงินของข้าราชการบางคนบางหน่วย นะถ้าเรามีเงินสวยแล้วก็ส่งให้นายได้เราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะ นะมันต้องใช้เงินพวกนี้ในการวิ่งเต้นนะครับ นะพอได้เงินมาแล้วต้องถอนทุนก็ต้องมีการวิ่งเต้นล้มคดีมีอะไรเก็บสวยเก็บอะไรกันต่อไป